ครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับ ผมขออนุญาตที่จะ ชี้แจงตัดตอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับมา ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับคือขออนุญาตตัดตอนในวันที่ ห้า มิถุนายนเลยนะครับเพราะเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยพี่น้องประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนเนี่ยทราบดีนะครับ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับเวลา สิบหกนาฬิกานะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีบัญชาให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะครับและคณะได้เดินทางไปพบปะกับท่านรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับพลเอกเตียเซียฮานะครับที่อรัญญประเทศนะครับมิได้เดินทางข้ามไปฝั่งกัมพูชานะครับเพราะว่าสื่อบางสำนักได้ออกข่าวว่านะครับข้ามไปฝั่งกัมพูชานะเป็นการพบปะที่อรัญญประเทศนะครับ ในวันนั้นนะในข้อเสนอของท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยนะครับเราได้ชี้ให้เขาให้ทางฝ่ายกัมพูชาได้เห็นว่านะครับมันมีประเด็นสำคัญอยู่สองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือการที่มีกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ที่ ช่องบกนะครับหรือบริเวณต้นพญาสัตบรรณเนี่ยนะครับอันนั้นคือกรณีหนึ่งนะครับกำลังเผชิญหน้ากันนะครับซึ่งเราห่วงใยว่ากำลังทหารที่มีอาวุธเนี่ยเผชิญหน้ากันนะครับมีความเสี่ยงที่จะ ปะทะกันได้นะครับตลอดเวลานะครับถ้าถ้าถ้ายังเผชิญหน้ากันอยู่ลักษณะนี้นะครับ ในประเด็นที่สองนะครับที่เกี่ยวข้องกันก็คือในเรื่องของการที่ กัมพูชาจะยกเรื่องอธิปไตยไปขึ้นศาลโลกหรือไงเนี่ยตรงนั้นนะครับก็ว่าไปตามขั้นตอนนะครับแต่จริงๆแล้วเราอยากให้เข้าสู่กระบวนการทวิภาคีนะครับคือกระบวนการของ เจ บี ซี นะครับ ตรงนั้นนะครับเราขอว่านะครับในส่วนของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองฝ่ายนะครับเราขอไปว่านะครับขอให้ปรับกำลังนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะครับได้เสนอไปนะครับอันนี้คือสื่อมวลชนทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับนั่นคือวันที่ห้า พอวันที่หกนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีบัญชาให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับจัดการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อ ให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องได้ไม่มีส่วนร่วมในการพิจารณาร่วมกันว่าแนวทางปฏิบัติขั้นต่อไปจะทำอย่างไรซึ่งในวันนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มาร่วมประชุมด้วยซึ่งพี่น้องสื่อมวลชน ก็ได้ รับทราบนะครับวันนั้นที่มีการแถลงข่าวหน้าหน้าสมชนะครับนั่นคือการประชุมในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในวันนั้นนะครับทางกองทัพนะครับ และสมชได้เสนอขอให้มีการ ปิดด่านบางจุดนะครับทำให้ พี่น้องสื่อมวลชนที่ทราบข่าวล่วงหน้าหรือพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวล่วงหน้าก็คาดว่าจะมีการปิดจุดผ่านแดนทำให้มีการพูดถึงประเด็นปิดจุดผ่านแดนนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วอยากจะกราบเรียนว่านะครับในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมองเห็นว่านะครับการเพิ่มมาตรการควบคุมเนี่ยมีความสำคัญจำเป็นต้องมีการเพิ่มมาตรการควบคุมเพราะว่าการที่ทางฝ่ายทหารกัมพูชาเนี่ยเคลื่อนย้ายกำลังมาบริเวณแนวชายแดนเนี่ย มันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลมีความห่วงใยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แต่ขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลก็มีความห่วงใยว่าพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพโดยสุจริตเช่นนะครับการค้าขายตามแนวชายแดนการใช้แรงงานหรือว่าการรักษาพยาบาลการเดินทางมาเรียนในพื้นที่ประเทศไทยนะครับหรือภารกิจอื่นๆที่จำเป็นนะครับจึง ยังไม่ใช้มาตรการปิดจุดผ่านแดนนะครับให้ใช้เป็น ในวันนั้นที่ประชุมได้แบ่งขั้นตอนไปสี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนะครับการจำกัดการเข้าออกของบุคคลนะครับ ได้แก่คนที่เข้าออกได้นะครับได้ขั้นที่หนึ่งนะครับคนที่เข้าออกได้ได้แก่ค้าขายตามแนวชายแดนแรงงานนะครับการศึกษาการปฐมพยาบาลหรือว่าประเด็นอื่นๆทางด้านมนุษยธรรมนะครับตรงนี้นะครับเราให้สามารถเข้าออกได้ส่วนประเด็นอื่นๆที่ไม่ส่วนกลุ่มคนอื่นๆที่ไม่จำเป็นเช่นนักท่องเที่ยวนักพนันตรงนี้รัฐบาลมองว่า ไม่จำเป็นนะครับยังไม่มีความเดือดร้อนเพราะว่า ในห้วงสถานการณ์อย่างนี้นะครับถ้าให้มีการผ่านเข้าออกนะครับปกติเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้การดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนเนี่ยดูแลได้ยากนะครับจึงจึงออกมาตรการที่จำกัดคนเข้าออก ขั้นที่สองถ้ายกระดับขั้นที่สองนะครับก็คือการจำกัดเวลาเช่นผมยกตัวอย่างนะครับที่บริเวณด่านปอยเป็ดเนี่ยเดิมเคยเปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับปัจจุบันก็ปรับลดลงนะครับเป็นเวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับทั้งนี้นะครับทั้งสองขั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทั้งสองประเทศนะครับในส่วนที่ทำมาค้าขายก็ยังสามารถดำเนินการได้ซึ่งสภาความมั่นคงมองเห็นว่ามีความเหมาะสมในห้วงเวลานั้นในห้วงเวลานี้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนขั้นตอนที่สามถ้ามีการจำเป็นต้องยกระดับขึ้นไปอีกก็อาจจะปิดจุดผ่านแดนบางจุดนะครับขั้นตอนที่สี่คือปิดตลอดแนวนะครับ ตั้งแต่อุบลนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วจันทบุรีตราดนะครับอันนี้ถ้ามีความจำเป็นขั้นสูงสุดแต่ในที่ประชุมเนี่ยบอกว่านะครับให้ความเห็นชอบนะให้ความเห็นชอบทั้งสี่ขั้นตอนนะครับแต่ให้แนวทางไว้ว่าอย่างไรก็ตามนะครับขอกรุณากระทรวงกลาโหมโดยกองทัพเนี่ยก่อนการดำเนินการเนี่ยขอให้ หารือทางรัฐบาลด้วยนะครับเพื่อรัฐบาลจะได้ดูแนวทางที่เกี่ยวข้องของส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับให้รอสัญญาณจากรัฐบาลนิดนึงนะครับ นั่นคือวันที่หกนะครับวันที่เจ็ดนะครับ ผมย้อนไปนิดนึงนะครับคือในเย็นวันที่หกนะครับในเย็นวันที่หกได้มีเพจของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาซึ่งเป็นเพจเป็นทางการที่ท่านสื่อมวลชนทราบดีที่เพจของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาว่านะครับกัมพูชานะครับจะไม่ถอนจะไม่ถอนกำลังออกจากตามที่กระทรวงกลาโหมไทยเสนอไป นั่นคือแสดงว่า ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือทางรัฐบาลมองเห็นว่าแสดงว่าไม่มีความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีเลยสั่งการนะครับว่าให้ดำเนินการยกระดับขึ้นมาได้นะครับตามที่สภาความมั่นคงเห็นชอบนะครับก็คือทางกองทัพว่าก็ขอว่าขออนุมัติว่าขอยกระดับไปขั้นหนึ่งขั้นสองเวลาเดียวกันเลยนะครับนั่นจึงเกิดที่มาว่าทำไมวันที่เจ็ดถึงเกิดการจำกัดนะครับบุคคลเข้าออกตามแนวชายแดนขณะเดียวกันมีการจำกัดเวลาด้วยนะครับผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า มีสื่อมวลชนบางสำนักที่ได้เสนอข่าวว่าที่จันทบุรีมีการใช้กฎอัยการศึก ผมกราบเรียนว่าความจริงแล้วนะครับอำเภอชายแดนรอบประเทศเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกทุกอำเภอเพราะฉะนั้นด้วยอำนาจของกองทัพด้วยอำนาจของทหารที่อยู่ในพื้นที่กฎอัยการศึกเนี่ยสามารถดำเนินการได้เองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสภาความมั่นคงเห็นว่านะครับในยุคปัจจุบันปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยไม่สมควรที่จะต้องใช้อำนาจกฎอัยการศึกในการดำเนินการดังกล่าวนะครับจึงเป็นการใช้มติของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับในการใช้กฎหมายปกติในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับกฎหมายพรบสภาความมั่นคงแห่งชาติในการดำเนินการอันนี้ที่ได้กราบเรียนไปนะครับว่าบางทีบางบาง ในโซเชียลนะครับได้ได้แย้งมาว่าได้ได้เสนอข่าวมาว่าทำไมนะครับที่จันทบุรีเริ่มประกาศกฎอัยการศึกอันนี้ผมขออนุญาตเรียนชี้แจงนะครับ ดังนั้นในวันเสาร์ที่เจ็ดเนี่ยเราได้ดำเนินการออกมาตรการดำเนินการตามมาตรการควบคุมขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองนะครับซึ่งยังไม่มีการปิดจุดผ่านแดน การที่บางจุดมีการปิดจุดผ่านแดนนั้นคือตามช่องทางธรรมชาตินะครับช่องทางธรรมชาติซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับสื่อมวลชนทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าเรามีโครงการ Seal Stop Safe นะครับในการปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็โครงการที่มีการดำเนินการเกี่ยวเรื่องจัดการเรื่องขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับช่องทางธรรมชาติบางจุดเนี่ยได้ปิดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีคำพูดที่ว่าเอ๊ะทำไมช่องตรงนั้นปิดนะครับได้ปิดตามที่ได้ที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับอันนี้เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับหลังจาก ผ่านไปนะครับวันเสาร์เราได้ดำเนินการไปหนึ่งวันนะครับในวันอาทิตย์นะครับทางรัฐบาลได้รับการติดต่อจากทางฝ่ายกัมพูชานะครับระดับสูงของกัมพูชาติดต่อผ่านท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับว่า ขอเสนอนะครับในการที่จริงๆก็คือ ช่วงที่ผ่านมาก็มีการเสนอกันไปสนองกันมานะครับก็คุยกันแต่ในวันนั้นวันเช้าวันที่แปดนะครับได้มีการติดต่อผ่านผู้ทูตทหารมายังท่านผู้บัญชาการบกว่านะครับ ตอบรับนะครับในการที่จะนะครับปรับกำลังนะครับในพื้นที่เผชิญหน้านะครับแต่อยากให้ ดำเนินการเป็น เงียบๆนะครับเดินดำเนินการเงียบๆนะครับขอทางฝ่ายกัมพูชาขอมาและประการที่สองนะครับทางกัมพูชาเสนอมาว่า อยากให้รัฐบาลทั้งสองฝ่ายเนี่ยเชิญชวนพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนหรือว่านักวิชาการหรือว่านักการทหารอะไรต่างๆทั้งหลายนะครับพยายามลด ข้อเสนอ ข้อมูลข่าวสารในการที่ทำให้ประชาชนทั้งสองชาติเนี่ยเกลียดชังซึ่งกันและกันนะครับ ทางทางรัฐบาลนะครับทางทางผู้บัญชาการบกได้ติดต่อมายังรัฐบาลนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีบัญชาโดยว่าสามารถดำเนินการได้แต่ให้แจ้งว่านะครับ การที่จะทำเงียบๆนั้นเราอาจจะทำไม่ได้เต็มที่นักแต่จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับรวมทั้งการที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชน ในการที่จะลดนะครับการเสนอข้อมูลที่สร้างความเกลียดชังของชนในชาติทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราจะเราเราดำเนินการอยู่แล้วและจะพยายามดำเนินการต่อไป นะครับแล้วก็ตอบรับไปเพราะนั้นในช่วงเช้าที่ทางฝ่ายกัมพูชาติดต่อผ่านผู้บัญชาการบกมาเวลาประมาณ แปดนาฬิกานะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับทางฝ่ายผบ.หน่วยในพื้นที่ตรงข้ามกองกำลังสุรารีนะครับได้ติดต่อมายังทางกองกำลังสุรานารีนะครับขอนะครับเข้ามาตรวจพื้นที่เพื่อพิจารณาในเรื่องการปรับกำลังนะครับซึ่งทางฝ่าย กองกำลังสุรารีได้รายงานนะครับและก็กองทัพภาคสองได้กำหนดกำหนดเพิ่มเติมไปว่าถ้ามีการปรับกำลังออกไปขอให้กลบนะครับขอให้กลบ ครูติดต่อหรือที่เรียกว่าครูเลตนั้นด้วยนะครับซึ่งได้รับการตอบรับจากทางฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นอย่างดีนะครับเป็นการ พูดคุยกันฉันมิตรนะครับอย่างสันตินะครับตรงนี้นะครับ ถามว่าเป็นแนวทางที่ดีไหมก็เป็นแนวทางที่บวกขึ้นมานะครับเมื่อเช้าผมได้ตอบ พี่น้องสื่อมวลชนไป ไปบ้างนะครับว่าก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะครับคือสถานการณ์ตลอดแนวเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีจุดที่กำลังเผชิญหน้ากันเนี่ย ได้มีการปรับกำลังออกไปทำให้ไม่มีการเผชิญหน้าก็ถือว่าดีขึ้นแต่กำลังส่วนอื่นทั้งสองฝ่ายยังอยู่ที่เดิมหมดนะครับและอันนี้คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบและกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านส่วนถามว่า แล้วมาตรการที่ทำอยู่ จะทำอย่างไรนะครับ ขณะนี้นะครับรัฐบาลได้พิจารณาแล้วนะครับขอให้ยังดำรงมาตรการควบคุมต่างๆอยู่ต่อไปนะครับเพื่อประเมินว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทิศทางใดนะถึงแม้ปัจจุบันจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็เราก็จะดูต่อไป ถามสื่อบางท่านถามว่าแล้ว ถึงวันที่สิบสี่ใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับคือขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์นะครับ อาจจะเร็วกว่านั้น อาจจะช้ากว่านั้นนะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติจะประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะดูท่าทีของทางฝ่ายกัมพูชานะครับซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยเน้นแนวทางสันติอยู่แล้วเน้นการพูดคุยเน้นแนวทางสันตินะครับในการใช้กลไก เจ บี ซี แต่เราก็จะดูท่าทีของกัมพูชาว่าพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ถ้ามีแนวโน้มในการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเราก็จะมาพิจารณาในมาตรการควบคุมตามแนวชายแดนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้นะครับ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านว่า ทั้งนี้รัฐบาลมองในแง่ผลกระทบในเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับมาตรการตรงนี้ไม่ใช่เป็นมาตรการที่จะไปกดดันอะไรทั้งสิ้นนะครับเราห่วงพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้ากำลังเผชิญกำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างนี้นะครับถึงแม้จะส่วนที่เผชิญหน้ากันใกล้ๆเนี่ยได้ปรับกำลังออกไปแล้วแต่ยังมีกำลังอีกส่วนที่สองนะครับระลอกสองที่ต่างฝ่ายต่างยังวางกำลังอยู่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นเราห่วงใยพี่น้องประชาชนเราจึงขอคง มาตรการนี้ต่อไปอันนี้จึงกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนในห้องนี้ได้รับทราบครับ